เฮ้ยจะนัดรอดไหมเนี่ยกูเปิดแก๊สกระป๋องแล้วเนี่ย โอ้ย สวยนะแต่ร้อนร้อนไปหน่อย วันนี้ก็ไม่ได้แว้นนานละก็เป็นทริปหนึ่งในรอบเกือบปีแล้วเนาะที่ไม่ได้แว้นก็วันนี้ก็นัดน้องๆทีมงานไว้ที่วังน้ำเขียวนะครับก็ใช้เวลาเดินทางประมาณ4ชั่วโมงนะครับวันนี้ของที่แพ็คไปก็ไม่มีอะไรเยอะแยะก็มีกระเป๋าใบเดียวนะเจอกันที่นู่นเลยแล้วกันเนาะ นครนายกแล้ว ไฟแดงก็ไม่ได้จอด
สุกี้
ขาหมูก็มีใช่ไหมครับ
มีจ้ะ
เอาข้าวขาหมูครับ
โอ๊ยขาหมู
ไม่มี
มีแต่
งั้นเอาเส้นเล็กก็ได้ครับ
เส้นหมู
ครับ เหลือครึ่งชั่วโมงนะ ชิวๆนะน่าจะถึงสักบ่าย 3โอเคครับเดินทางกันต่อนะ ตอนนี้ก็อีก40กิโลนะครับจะถึงวังน้ำเขียว เฮ้ยจะนัดรอดไหมเนี่ยกูเปิดแก๊สกระป๋องแล้วเนี่ย
รอดอันนี้รอดแล้ว เชื่อผมดิ
เสียเวลา
มีคนไม่นอนอีกแน่เลย
โอ้ย เบาฟังไหน อย่าให้มันลุกใส่หน้ากูเลยเว้ยไฟมอดหรือเปล่าวะ
เพิ่มนี้หน่อยพี่
มันดับไปยังไงไม่มองไม่เห็น
รอได้อยู่ประมาณนี้
เอาผัดมาม่าเลยนึกว่าหมูกระเทียม
ปัดโธ่พี่โอ้โห
โอ้ ทำไม เฮ้ย รู้งานมาเลยเนี่ย ตอนนี้อยู่อะไรเนี่ยสันกำแพง สวยนะ สวยมากแต่ร้อนร้อนไปหน่อย พักเหนื่อยก่อน เดี๋ยวค่อยลุยต่อ ดูแดดดิ พักแป๊บหนึ่งครับ อยู่หน้าเขาใหญ่คันทรีคลับ Go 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 ไป ไปต่อ ไปต่อ อยู่อะไรนะ ต้นมะขามเขาใหญ่ พักเหนื่อยหน่อย เป็นคาเฟ่ที่มีมะขามจริงๆอ่ะ เต็มต้นเลยเนี่ย ก็เดี๋ยวกลับกรุงเทพแล้วครับ พอแค่นี้เนาะไม่น่าจะมีวิวแล้ว เจอกันใหม่ทริปหน้านะครับ บ๊ายบาย